Welcome to Sky Plants. Wow!
สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ วันนี้พามาดูEpipremnum aureum Manjula นะคะอ่ะมาดูกันก็คือพูแอปเปิลของเรานั่นเองนะคะ ใครเคยติดตามฝ้ายมานานมากแล้วนะคะ จะจำได้ว่าฝ้ายเคยซื้อพูแอปเปิลนะคะ ใบใหญ่มา ซึ่งเมื่อสมัยนั้นนะคะ ปีที่แล้วเนี่ยใบประมาณนี้เนาะนี่นะคะ หนึ่งใบนะคะ คือตัดสดมาเนี่ย1,500 บาทนะคะ ทุกคน ทีนี้เวลาถ้าเพื่อนๆได้ใบใหญ่ๆมาเพื่อวางข้อเนี่ย เวลาเขาเกิดใบใหม่มามาดูนี่แรกเริ่มก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็เริ่มใหญ่ขึ้นนี่ประมาณนี้ แต่สมัยนี้นะคะพูแอปเปิลนะคะ ราคาถูกลงมากๆแล้วนะคะ ก็200ก็ซื้อได้แล้วนะคะ พูแอปเปิลนะคะ ลักษณะของเขาก็นี่ค่ะทุกคน ใบเขานะคะ จะเป็นรูปหัวใจแล้วก็กลมๆนะคะ ไม่เหมือนกับ พลูราชินีหินอ่อนนะคะพลูราชินีหินอ่อนจะเป็นใบแบนๆนะคะ ไม่กลมนะคะ แบนๆเรียบๆนะคะ ไม่มีขอบแบบว่ากระดกขึ้นแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะ เป็นประมาณนี้นะคะ ลักษณะ อาจจะแบบมองผิวเผินนะคะ อาจจะคล้ายกัน แต่ใบน้องนะคะ จะมีความแบบกลมน่ารักกว่า แล้วมีขอบนะคะ เนี่ยมีแบบเส้นขอบขึ้นมา เหมือนโค้งๆหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะห่อๆหน่อย นี่ก็คือลักษณะของพลูแอปเปิลนะคะ ถามนะคะว่าเขาโตช้าไหมนะคะ โตไวกว่าพลูงาช้างนะคะ ทุกคนพลูแอปเปิลโตไวกว่าพลูงาช้าง แต่อาจจะยากในช่วงแรกๆหน่อยนะคะ ช่วงแรกๆที่วางข้อนะคะ ระวังน้องเน่าหน่อยนะคะแต่ถ้าน้องเริ่มตั้งตัวได้แล้วนะคะ หลังจากนี้ก็คือสบายเลยนะคะ น้องชอบแสงเยอะหน่อยนะคะ วัสดุปลูกนะคะ ก็ขอโปร่งๆนะคะ ทุกคน สำหรับแอปเปิลเนาะก็อาจจะแบบว่ามะพร้าวสับ สับเล็กนะคะ แล้วก็ขุยนิดหน่อยแล้วก็เพอร์ไลท์นะคะ หรือถ้าใครไม่มีเพอร์ไลท์นะคะ อยากจะใช้ดินก็ใช้ได้นะคะ แต่ ใส่ เขาเรียกว่าอะไรนะ เม็ดดินเผาก็ได้นะคะ หรือ ถ่านก็ได้นะคะ ที่ทุบๆแล้วนะคะ แต่ไม่เอาละเอียดนะคะ เอาให้มันพอเป็นประมาณนี้เนี่ย เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ มันจะได้มีช่องว่าง เพราะว่าถ้าละเอียดไปเนี่ย มันก็แน่นไปนะคะขอให้แบบเขามีอากาศข้างในหน่อยนะคะ ก็จะทำให้รากเดินดีขึ้นนะคะ แล้วเวลารดน้ำลงไปนะคะ น้ำก็จะได้ไม่ทำให้เขาแฉะไปนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ของ เจ้าพลูแอปเปิลนะคะ น้องกลมบล็อกแบบนี้น่ารักมากๆเลยค่ะ ลวดลายของน้องนะคะ ก็จะ เนี่ยค่ะ ส่วนมากมันจะมีขอบเขียวๆแบบนี้เห็นไหมคะ นี่อยู่ตรงขอบนะคะ นี่ประมาณนี้เลย แล้วน้องก็จะมีความห่อๆขึ้นแบบนี้ค่ะนะคะ แตกต่างกับพลูราชินีหินอ่อนนะคะ พรุ่งนี้จะพามาดูพลูราชินีหินอ่อนกันนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ลักษณะแตกต่างกันยังไงนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วราชินีหินอ่อนเนี่ยค่อนข้างที่จะหาง่ายตามท้องตลาดนะคะ แถมยังสวยมากๆด้วย โตก็ไวมากค่ะ แล้วก็เลี้ยงง่ายมากนะคะ โอเค เดี๋ยวทำความรู้จักกับพลูราชินีหินอ่อนวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะทุกคน